โยมบ่แม่นฉันเพื่อความอยากเด้อนี่เด้อ ฉันน้อฉันหนอเด้นะ เพราะฉะนั้นก็นิมนต์โปรดญาติโปรดโยมมาจากทิศสารทิศทั้งหลายทั้งปวง ญาติโยมถวายเป็นมหาสังฆทานมื้อนี้ในบุญครอบ เมื่อในบุญครอบในบุญครอบจักรวาลเด้อนี่เด้อ แม่ในบุญซ้ำหนึ่ง ในบุญครอบจักรวาล ไอ้เพิ่นสวดสารธรรมก่อนเพิ่นสวดสารธรรมก่อนผมก็ดีไป อ่า
ขอติดไมค์ไว้กับพระเดชพระคุณนี่แหละครับ
ติดติดก่อน อ่า พร้อมปกติปฏิสังขายโยพิจารณาเด้อตอนนี้เด้อตอนนี้ อาหาร บริบูรณ์เด้ออาหารบริบูรณ์เขาก็นั่งกระจายกระจายออกไป คณะสงฆ์ทั้งปวงพิจารณาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวันทวายนามัทายนามัน ยานาวิภูสนายยาวเทวอิมาสกายันสถิติยายามปนาย หิงสุปรติยามพรหมจริยานุขหายาอิติปุรานันจเว ปฏิหังคามินาวันจเวทนังนาอุปัง สามิยาตาราจเมมภเวสติอนาวัน จะพาสุวิหารโรจา ติ นิมนต์คณะครูบาอาจารย์ฉันไปเรื่อยๆฉันช้าๆฉันหลายๆในเรื่องตนี้เด้อ ในช่วงที่ก่อนจะได้ฟังอนุโมทนากถา ก็ขอให้ทั้งคุณแม่สารพันธ์ บ้านแก่งของเฮาได้สวดบท วัดพิโสพระรามเนาะสวดวัดพิโสพระรามสวดพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เพิ่นฟังได้ในเด้อหรือว่าสวดศีลห้า สวดศีลห้าวัดพิษเป็นหมู่บ้านศีลห้าในเด้อระดับจังหวัด กำลังส่งไปแข่งระดับภาค ขอเชิญเด้อนี่เด้อขอเชิญ
พี่น้องเอ๋ย อยู่ในโลกากว้างสิ่งใดๆทั้งปวงอนิจจังตั้งบ่เที่ยง บ่มีเอียงอ่อนล้าคือคุณค่ารถพระธรรม ศาสนาสิซอยค้ำให้เฮาอยู่ได้เป็นสุข ฮู้หลีกหนีความทุกข์ใฝ่หาผลาไว้ ศาสนาพาให้โลกาบ่ว่าวุ่น พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนี่ล่ะเด้อพี่น้องสิพาให้ได้อยู่เย็นพี่น้องเอ๋ยสารพันยะวัดพิโสภาราม ขอถวายเสียง และต้อนรับ ญาติธรรมที่มาร่วมงานมื้อนี้ เป็นบทกลอนวัดพิโสภารามงามพร้อม ศีลหาสีลัง
อ๋อ
เชิญสดับรับฟังได้แล้วค่ะ
ขอแว่นตานี่
วัดพิโสภาราม พิษยิ่งงามตามศีลธรรม พระเนนอยู่ประจำต่างน้อมนำคุณความดี หลวงพ่อพระราชปริยัตยากร สาธุการบารมี ปวงชนสุดยินดี บารมีแพ้ไปไกล แก้งเหนือ คือตำบลสาธุชนต่างสนใจ การดานนานเพียงใด แต่ไม่ไกลแรงศรัทธา อำเภอ เขมราฐพุทธศาสตร์รุ่งเรืองมา อุบลโยนวัดว่า ศาสนารุ่งจำเริญ ปริยัติจัดเป็นหนึ่งผลงานจึงน่าสรรเสริญ บาลีที่ดำเนินเดินก้าวไก ในอีสาน ทางฝ่ายวิปัสสนา พระเณรมาหลายร้อยท่าน ปวงชนสุดประมาณการปฏิบัติจัดนานมา วิทยุ พุทธศาสตร์เผยแผ่งานศาสนา ร้อยสองจุดเจ็ดห้า ฟังสาระธรรม ดี ศีลังก็คือศีล ศีลังก็คือศีลพระมุนินทรงบัญญัติ พระมุนินทรงบัญญัติ ให้พวกเราปฏิบัติ ให้พวกเราปฏิบัติเพื่อกำจัดมุกโล ธา เพื่อกำจัดมุกโล ธา ปานา ไม้ให้ค่า ปานาไม้ให้ค่า อาทินนานันกา เม อาทินนานันกา เม มุสาวาทเว มุสาวาทเว สุราเมยาลวงลาม สุราเมยาลวงลาม พุทธองค์ได้ทรงห้าม พุทธองค์ได้ทรงห้ามจงทำตามอย่างทานอม จงทำตามอย่างทานอม ใครทำได้มีกลิ่นหอม ใครทำได้มีกลิ่นหอมไปทั่วจอมจักร วาล ไป ทั่วจอมจักร วาล กลิ่นหอมไปทุกด้าน กลิ่นหอมไป ทุกด้านหอมสาทานไปถึงพรหม หอมสาทานไปถึงพรหม เทวดาก็ชื่นชม เทวดาก็ชื่นชมพญายมสาธุ การ พระยายมสาธุ การ มีศีลก็ดังฝัน มีศีลก็ดังฝันมีสังวาลอันงาม งอน มีสังวาลอันงามงอน อยู่ที่จิตแล้วก็จร อยู่ที่จิตแล้วก็จรสวมอาภรณ์เป็นเท วี สวมอาภรณ์เป็นเทวี สมเด็จพระมุนิน สมเด็จพระมุนินบัญญัติศีลเป็นแก่นสาร บัญญัติศีลเป็นแก่นสาร อยู่ที่เราทุกทุกท่าน อยู่ที่เราทุกทุกท่านสวมสังวาลคือศีล เถิน สวมสังวาลคือศีลเถิน ลาวา โอ น้อ ไผผู้มีศีลนานผิวพรรณกะพุดพอง ง มีกลิ่นหอมอุดเอาเสมอคู่แก้นจาน หอมไปหมดทุกชั้นสวรรค์มิ่งเมืองแม้น อยู่ในแดนเมืองคนกะบ่จนดอกของใส ไปทางใดมีแต่คนย่อยองมองน้ำแล้วชมซื่น หอมไปจนทั่วพื้นแดนใต้มนุษย์คน พอแต่เฮาหลุดพ้นจากโลกลุ่มโลกา ขึ้นไปเป็นเทพาอยู่สวรรค์แสนสัน อัศจรรย์ใจด้วยสวยงามนั่นพุทธพอง ฟังเอาเด้อพวกพ่อแม่พี่น้องฟังแล้ว ให้ห้ามหอน ให้ห้ามหอน พี่น้องเอ๋ย สารพันขอ ฝากไว้ สารพันขอ ฝากไว้จงตั้งใจรักษา ศีล สวัสดีทุกท่านเถิด
สาธุการเพื่อนแน่หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ สวดสารพันให้คนได้ตื่นขึ้นในศีลในธรรม ดีกว่าไปห้องเพลงให้คนเต้นหน้าฮ้านได้นี่เด้อ ให้บุญหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ ที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันแรมสองค่ำ เดือนสิบ